สวัสดีครับ ร้านกรนะครับ ร้านอยู่รังสิตคลองหนึ่งครับ ตัวนี้เป็น Nike นะครับ Vomero สิบแปด นะครับ อ่า ตัวนี้สวยเลยนะครับ สีขาวส้มนะครับ ตัวนี้ อ่า ตัวนี้ของผู้ชายนะ สี่สิบ เล็กสุดนะครับ ใหญ่สุด สี่สิบเจ็ด นะครับ อ่า ตัวนี้ออกมามีสองสีนะ เดี๋ยวผมลงรูปให้ดูนะครับ วัสดุพรีเมียมเลยนะครับ ตัวนี้น้ำหนักเบามากๆนะครับ ตอนนี้แนวนี้ขายดีมากนะ พวก Adidas ก็ขายดีนะ อ่า พวก Zero นะครับ อี โอ เอส แอล พวกนี้ขายดีนะครับ น้ำหนักเบา เดิน ใส่เที่ยว วิ่ง จ็อกกิ้ง ได้หมดเลยนะครับ พื้นโฟมพิเศษนะครับ ตัวนี้ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ สนใจรุ่นไหนถามแอดมินได้เลยนะครับ ที่ร้านรับสั่งทุกรุ่นเลยนะครับ ตัวนี้ก็ ห้าพัน อ่า ห้าพันห้าร้อย นะครับ ถึง หกพัน นะครับ อ่า ถ้าเป็นราคา resale นะ ก็ประมาณนี้นะครับ แนะนำเลยนะครับ สวยมากๆนะครับ มีหลายสีนะ มีหลายรุ่นด้วยนะครับ ยังไงสนใจทักมานะครับ ก็ที่ร้านขายเจ้าของแท้มือหนึ่งเท่านั้นนะครับ ร้านเปิดทุกวันนะครับ ตัวนี้สั่ง สั่งวันนี้ได้ของพรุ่งนี้นะครับ ก็ส่งให้ลูกค้าเลยนะครับ ยังไงสนใจทักมานะครับ ร้านก่อนนะครับ ฝากด้วยนะครับ ที่ร้านมี YouTube นะครับ มี TikTok มี Shopee นะครับ มี Line ไอ จี นะครับ สวัสดีครับ